เอ้ย
ไอ้บ๊อบ
ไอ้สามล้านที่แก๊งมึงเสีย
ไอ้ตีฟไอ้สัตว์
ไอ้สามล้านที่แก๊งมึงเสียไปอ่ะ
ครับบัง
ถ้ามึงอยากได้คืนก็วาโลห้าห้าจบ
พร้อมด้วย
อันนี้อันนี้บังไม่เข็ดเหรอ
กูบอกภูเขาไปแล้ว
โอเคครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับพี่ผมจะไปทำงาน แล้วก็ไปทำเหรียญแก๊งครับ
โอเคแล้วมันต้องทำกี่เหรียญนะห้าเหรียญหรือว่าขึ้นใหม่เลย
ทำห้าครับพี่
นี่ก็ขึ้นละมั้งห้าเหรียญ
โอเคตามมันนะ
ผมพี่พี่บังครับ
ไม่
ผมรักพี่นะครับ
บัง
งั้นมึงเอาโทรศัพท์ไปสามสิบเครื่องเครื่องละพัน
เท่าไหร่นะ
สามสิบเครื่อง
คือละพัน
มี ผมเหมาหมดเลยดีกว่า
เฮ้ย
อ่าเหมาหมดไปนึงเดี๋ยวเอาเลยรถก่อน
ธุรกิจบางดี
มึงรู้ว่าจะบางมี
เป็นร้อยเครื่อง
ผมโดนปล้นไปหลายเครื่องมากเลย เดี๋ยวเผื่อกันไว้โดนปล้นอีก
ร้อยหนึ่งร้อยร้อยสิบสาม ร้อยสิบสาม เฮ้ยร้อยสามเครื่อง
แต่แต่แต่รถบางไม่ใหญ่ไม่น่ามีถึงพันเครื่องหรอกมั้ง
ร้อยสิบห้า ตอนนี้เหลือร้อยสิบแปดเครื่องในรถ
เอาผมผมซื้อหมดเลย อ๋อที่แปดเครื่อง
กระเป๋าอะไร
สามแปดศูนย์ครับ โทรศัพท์พวกนี้มีเจ้าของตามผมไหมเนี่ยบัง
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวไปกดตังค์แบบครับ
หมดสักทีล็อตนี้ ล็อตใหม่หมดสักที
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
หนึ่งแสนหนึ่งได้ไหมบังแปดร้อยไม่ไม่ได้กดมาลืม
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
มึงก็โตได้แล้ว เชื่อกูดิถ้ามึงคิดจะขึ้นแก๊งแล้วอ่ะ ภาพรวมต้องมาก่อนเว้ย มึงมึงเข้าใจว่ามึงไม่พอใจหรอกว่าที่มึงต้องมาโดนเก็บเงินอย่างเงี้ย ถูกเป็นกูก็ไม่จ่ายหรอก ถ้าแก๊งไหนมันมาเก็บอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าผมคิดดีๆแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่การพูดคุยเว้ยมึงต่อรองได้เสมออะ ใช่ว่ามึงเข้ามึงไม่มึงเข้ามาคุยปั๊บมึงจะโดนหกหมื่นเหมือนแก๊งอื่น
ไม่ที่ผมไม่เข้ามาคุยเพราะมันมีเรื่องประเด็นเรื่องรถกับพี่หลงนะครับผมเลยไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยกับแก
เรื่องรถอ่ะมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก ถ้าถ้าถ้ามึงคิดถ้ามึงคิดว่าดูไว้จะเอารถทุกคันมึงคิดจะทำไม่ได้วะมึงดูโอเวอร์ดิ ทำไมโอเวอร์ถึงยอมเสียรถประมูลให้กูสองคันวะ
เขาเขาดูไว้ตีชนะครับ
อะไรอะไรอะไรของมึงคือการตีชนะและและไม่ชนะ
ก็คือเขา
คนเข้าตู้เยอะกว่าเหรอ
ไม่ครับคือเขายอมไหมครับใครยอมก็คือเป็นคนแพ้ เขาเป็นคนยอมใช่ไหมครับเขาเลยต้องเสียแต่ถ้าเขาไม่ยอม มันก็ยังไม่จบประมาณนั้นนะครับที่ผมคิด
ก็เพราะคนในโอเวอร์มันไม่ไหวแล้วไง
แต่ผมเห็นเขาก็ ของเยอะนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมเขายอมกันผมก็ไม่รู้เหตุผล
ว่าดูไปมันเล่นไม่เลิกไง
ไม่เรื่องในที่นี้คือคือบังไม่นอนเลยใช่ไหม ยอยอยอครับผมไปแล้ว
กูก็นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับเจอกันครับบัง
มึงมึงมึงไม่ตายเพราะพวกกูหรอกมึงตายเพราะคนอื่นนั่นแหละแต่คนอื่นเขาแค่ไม่ไม่ไม่ได้เอ่ยปากหรอกกูว่า
แต่แต่ว่าผมเลิกกวนตีนแล้วเดี๋ยวผมโดนอีก คือสามล้านแก๊งก็จะร้องแล้ว
เนี่ยจากหกหมื่น
จากหกหมื่น เป็นสามล้าน ผมนี่มันสุดยอดไปเลย
แต่มึงรวยแล้ว
ไม่จริง
ไอ้บ๊อบ
ขาพี่แจ็ค
เอฟโอพีดิ
โอ้โหพูดเพราะ โอ้ย มึงพูดเพราะอ๋อไอ้บ๊อบ
อ่าผมผมพูดพร้อมกับพี่เสมออะ
จริงเหรอครับ
ผมผมขอห้าหมื่นได้ไหม
ฮะ
สามแปดศูนย์
มาขายไปกี่เครื่องอ่ะ
มึงซื้อโทรศัพท์มาห้าสิบเครื่องใช่ไหม
ในรถหมดแล้วอ่ะ
ร้อยเครื่อง
กี่เครื่องอ่ะ
โอ้ย
ร้อยร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปด
แล้วระดับน้องบ๊อบมาขอตังค์
ต้องหาใหม่แล้วเหรอ
เออไปเดี๋ยวไปไปเหอะไปไปเดี๋ยววะทำงานดีกว่า
พี่
เอ้ย
ไอ้บ๊อบ
ไอ้สามล้านที่แก๊งมึงเสีย
ไม่ใช่ไอ้ตีฟไอ้สัตว์
ไอ้สามล้านที่แก๊งมึงเสียไปอ่ะ
ครับบัง
ถ้ามึงอยากได้คืนก็วาโลห้าห้าจบ
พร้อมด้วย
อันนี้อันนี้บังไม่เข็ดเหรอ
กูบอกภูเขาไปแล้วถ้ามึงอยากได้คืนก็เอามาเอา
บ๊อบไม่เอาหน่ะบ๊อบ
อ่างั้นรอบรอบหน้าร้านหนึ่งเลยไหม
มึงท้ามาเลยมึงท้ามาเลยได้หมด
กูชอบว่ะไอ้บ๊อบ
line up เดิมเปล่าหรือเปลี่ยน
ไม่บังไปไหนเนี่ย
แอปเดิมไง
ได้ได้
บังไปไหน
ร้านหนึ่งผมสู้
บังไปไหน
ไปไปทำงานไง
เข้าบริษัทเหรอ
เออใช่ใช่
ไปไปด้วยว่างว่างไปด้วยดิ
ว่างหนึ่งวันนั้นดิ
เอ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีวัน
พาพาไปไอ้ตีไปไหนอะ ไอ้บ๊อบน้องรักของพี่
ฮัลโหล
เจอกันนะ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไปรับได้แลนเขียว
โอเคโอเค
ว่างปะเนี่ย
ว่างว่างว่างเดี๋ยวรอพ่อมันมารับก่อน
บางแต่ผมต้องไปเอาอาวุธ
พ่อไปแล้วครับ พ่อไปไหนครับพ่อ
เดี๋ยวไปดูเข้าบริษัทนิดนึงครับ ดูงานบริษัท
เจอกันคืนนี้ครับพ่อ
ครับผมแต่ลืมไปถามดีแพทแล้วกันนะไปถามดีแพทดู
ครับผมได้ครับพ่อ
ไปถ่ายถ่ายใครอะคะ
นี่แพทปกติเขากี่โมงครับแม่
ช่วงช่วงเย็นๆมั้งครับอย่าไปเรียกแม่นะโดนด่านะ
พี่เหยาครับพี่เหยา
ห้ามเหรอครับว่าไงครับ
รู้จักอาจารย์เฟรมไหมเคยได้ยินชื่อไหม
อ๋อเขาแน่นอยู่
ตั้มพอครับตั้มพอ
ผู้ใช่หรอเขาว่าโดนจองกระถิ่นชิบหายเลยนะ
จองไว้ลงกระถินเลยครับ
ใช่ครับผมผมว่าถ้าเกิดจบทัวร์นี้ผมว่าน่าจะไม่มีชื่อแล้วนะอาจารย์เฟรมอะ
ไม่เดี๋ยวให้พ่อผมช่วยครับ
ใช่เขาว่าเขาว่าเจิมสิบหกเจิมสามรอบออกสามรอบเลยสิบหก
พีเซีเจอกันครับ
เอาอีกเหรอยังเอาอีกเหรอ ยังยังเอาอีกเหรอจ๊ะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์หมิ่นผมอีกแล้ว
ไม่ผม
หมิ่นจานเอ้ยไม่ใช่หมิ่นผมหมิ่นจานเขาอีกแล้ว
ใช่ครับคือแต่จากที่ผมดูทรงแล้วต้อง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 ดูแต่ว่า อย่าอย่าเจอดีกว่า
เอาเดี๋ยวผมรีบมา
ยอมเบิกไว้ก็ได้
ไปไหนอะไปไหนอะ
ต่อไป
ไปหายตัวเล็กก็ดิ
โอ้โหเฮียนะแม่ง
อาจารย์อาจารย์เหยาแบบคุ้นเสียงผมบ้างไหมฮะคุ้นคุ้นบ้างไหม
เอาจะเอาจะเอารถบริษัทไปปะ
เอาเอาไปดิจับมันก็ได้นะ
คุ้นไหมฮะคุ้นไหมฮะ เราเราเราสิทธิ์เราสิทธิ์เอ่อ Bangkok University เหมือนกันนะฮะ คุ้นไหมคุ้นไหมคุ้นไหม
ใบได้ไหมครับ
to be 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 back
อ๋อ รู้แล้วครับผม
ครับผมจาน
แจ็คเปิร์ก
ครับผม
ชื่อในนี้อะไรนะ
แจ็คแจ็คสไนเปอร์ฮะ
โอเคครับผมแจ็คเปิร์กผมเรียกแจ็คเปิร์กแล้วกัน
ครับผมฮะ คนแรกในประเทศเลยเยี่ยแรกกูที่เรียกแจ็คเปิร์ก
เดี๋ยวครับ
บางหลับปะเนี่ย
ไม่หลับไม่หลับรอยตีมาเนี่ยตียังฮะ
ไปดินี่รถคันนี้ไง
เออเดี๋ยวไปไปเสื้อผ้าไปเสื้อผ้า
ต้องพาผมไปเอาอาวุธด้วยนะ
เออไม่ไม่ไปเอาก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไป เฮ้ยเอา
ทำไมเสียงในเกมมันดังกว่าคนดู เฮ้ย ทำไมเสียงในเกมมันดังๆวะ
เฮ้ยซีโร่ ว่าเพื่อนรัก
จะเอาอะไร
เจ้าเรือเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ขอบคุณครับแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม
วันนี้เขาบอกอย่างนี้ตำรวจเขาไปขายของด้วยนะเว้ยบาง
ขายอะไรวะ
ตำรวจเฝ้าที่ขายอ่ะสมมติว่าถ้าคนจะขายปลาเขาไปเฝ้าได้อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
แต่ให้ตำรวจพาไปได้เออ
โอ้โหเฮีย
โคตรจ้า
ชิบหายเลยนะน่ะ อุ้ยไอ้เฮียแล้วตังค์ผมอยู่ในตัวห้าหมื่น
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.